ปู่เป็นพระที่ไม่ถือการห่มครองจีวรเหมือนพระภิกษุทั่วไปบางครั้งก็นุ่งขาวห่มขาวท่านเห็นว่าผ้าอะไรก็ได้ที่ห่อร่างกายก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าหลวงปู่สวงเป็นผู้อยู่เหนือสมมุติไม่ยึดติดในการนุ่งห่มหมดกิเลสหมดความปรารถนาในสิ่งต่างๆจิตเข้าถึงความว่างความสละดวงจิตอยู่เหนือโลกเหนือสมมุตินั่นเองหลวงปู่สวงนะครับท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวจังหวัดสุรินทร์ชาวศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยแล้วก็มีทั้งผู้ศรัทธาทั้งใกล้และไกลผู้คนนับถือท่านอยู่ทั่วประเทศแหละครับเพราะกิตติศักดิ์ของท่านนั้นเลื่องลือจริงๆไม่ว่าการให้โชคลาภการโปรดผู้ยากให้พ้นทุกข์นะครับทั้งการกินอยู่การเงินต่างๆผู้ที่ท่านโปรดล้วนได้รับความสุขกายสบายใจเปรียบดังว่าได้ตายแล้วเกิดใหม่ครับมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมคนแถวภาคอีสานนะครับเขาเชื่อกันว่าหลวงปู่สวงเนี่ยไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าไปขอเข้าห้องน้ำตามบ้านเนี่ยแล้วถ้ามีปัสสาวะหรืออุจจาระของหลวงปู่สวงอยู่บ้านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองบางบ้านถือ